หนาวขึ้นมากเลย ล่าสุดอากาศ 10 องศาบ้านผมอะ อยู่อีสานอยากก็อยู่ภาคเหนือ เอ้ย รอบเนี้ยได้อยู่นะ ได้แบบ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมขุนช้างNO.1นะพี่ๆนะ วันนี้มากับเกม The Mask หน้ากากอะเกมหน้ากากนะเทศกาลแห่งหน้ากากอะ จะกากจริงหรือเปล่าเอ้ย หน้ากากเขาจะโหดจริงหรือเปล่านะ ไอเราก็พกทุนมาน้อยซะด้วย ขอรีสักรอบ รู้สึกค้างๆ ไปกัน bet อยากดู bet ละเท่าไหร่พี่ bet ละ4 บาทเริ่มเลยนะโอ้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่10 บาทแล้ว เอากันที่12 บาทดูก่อนนะ ไอ้ผมก็ทุนน้อยซะด้วยนะ เอ้ย เอ้ย มันคูณยังไงเกมเนี้ยไม่เคยเล่นจริงๆนะพี่ๆผมเพิ่งมารีวิวเกมแรกเลยนะเนี่ย แบบไม่รู้อะไรไปพร้อมกันเลยเนี่ย ไอเราก็นึกว่า The Mask หน้ากากเทวดาไง เอามันเลื่อนไปข้าง มันคูณไปเรื่อยๆเลยเหรอ ได้มา765 บาทแบบงงๆอ่ะพี่ ลองเลื่อนระดับดูดิ20 บาทดิเลขกลมๆ ใช่ไหมพี่ๆว่า เลขกลมๆหรือเปล่า นี่ผมงงเนี่ยมันไปข้างๆอะไรอย่างเงี้ย ขอนั่งดูนอนดูก่อน <coughs> รักษาสุขภาพด้วยนะพี่นะช่วงนี้รู้สึกว่าหนาวๆขึ้นมากเลย ล่าสุดอากาศ10 องศาบ้านผมอะ อยู่อีสานอยากจะอยู่ภาคเหนือ เฮ้ย รอบเนี้ยได้อยู่นะ ได้แบบยังไงผมไม่รู้อ่ะ เอา แล้วมันคูณยังไงอ่ะ เฮ้ย ไม่เคยเล่นจริงๆนะเกมเนี้ย พี่เคยเป็นไหมแบบแตกแบบงงๆอ่ะ เข้ามา เข้า เข้า เข้ามา โด ไอเราก็อยากจะเข้าอยู่นะ เอ้ยไม่มาเลยว่ะ เอ้ยพอไม่แจกก็ไม่แจกเลยเหรอ กดจนเธอร้องแต่เธอ สวย เออ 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 สวย เป็นไง หน้ากากนี่เกมหน้ากากนี่ได้จริงว่ะ ต่อไปคงรีวิวบ่อยแล้วแบบเนี้ย เราก็ไม่เคยเล่นไงมีแต่กดผ่านกดผ่าน เอ้ย พอแล้วหรือเปล่าเกมวันนี้ จะพาไปถอนกัน มา รอตังเข้าแป๊บหนึ่ง จุกู้จุกู้